ฮัลโหล ฮัลโหล Thailand ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มาอัปเดตครับผม กลับบ้านต่างจังหวัด <coughs> บอกแล้ว แม่บอกแล้ว แม่บอกแล้ว แม่บอกว่าไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะลูก ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยมาลูก กลับมานี่ก็เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เอาข้าวแม่ไปขายนะครับ <coughs> พอได้ค่าเติมน้ำมันกลับกรุงเทพฯนะครับ พูดนะพี่น้อง โบกทักทายกันได้นะครับ อัปเดตนะครับ รถซื้อแกงครับ เต็มคันรถ เอาข้าวไปขาย พอได้ค่าน้ำมันก่อนครับ บอกแล้วอย่ากลับบ่อย บ้านน่ะอย่ากลับบ่อย กลับมาแม่ก็บอกว่า มายากแม่อีกแล้ว มายากแม่อีกแล้ว เอาข้าวแม่ไปขายอีกแล้วว่างั้น เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันนั่นแพงเว้ย ความคิดฮอดก็คิดฮอดอยู่บ้านน่ะ พอได้เอาข้าวไปขายนี่แหละครับผม ไปพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ว่าสิได้จักบาทเนี่ย บ่ได้อยู่บ่ จัก 4-5-5 พันอยู่บ่ พอค่าน้ำมันไปกลับอยู่หรอวะ สุดจัด เจอกันทักทายกันได้ครับผม บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง FC พี่น้อง FC ครับผม มา มา เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเข้าไปขายก่อน